เฮียเฮียแม่งไม่รักเลยเลยเฮีย ไปไปไปครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Cube World นะครับก็ เป็นเกมที่สนุกมากแต่ว่าพอผมตามเทรนไม่ทันเขา cast กันมาหลายคนแล้วเลยผมไม่อยากไปแย่งเขาช่วงนั้นคนเล่นมันเยอะ ก็เลยมา cast ช่วงนี้ก็อยู่กับคน
อืมอร่อยใช้ได้
คุยควยแล้ว อยู่กับโซนแซด
มาแล้ว
อยู่กับคุณโซนแซดทีวีครับตอนนี้เราก็ <laughs> แม่งสมัครใหม่เริ่มใหม่เลยอ๋อโอเค
นอน
โอ้ไม่แบ่งครับโอ้โหเตียงนอนสุดนี่คือบ้านของเรา นอนมันได้อะไรขึ้นมาไม่เห็นได้เลย
อืม เวลาดูเวลามันจะเร็วขึ้นเห็นเปล่า
ไหน โอ้โหเพิ่ง4 ทุ่มมันเร็วขึ้นแค่เป็นวิเองโง่
แม่งไม่อยากนอน
ไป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 
ร่างก่อนดีกว่าอือหือ
อ๋อลุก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 
รู้สึกว่าไม่อยากออกก็มืดชิบหาย
โอ้มืดคนปรับแสงกาก แม่ง ตรับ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 
เปิดหน้าต่างดูแป๊บ
เชื่อสตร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 ตรับตรับ
โอ้ลมเย็นดี อะไรนะ
คลิปนี้เอาสักกี่นาทีดิชั่วโมงชั่วโมงเอาไง
อะไรนะ
เปิด
แล้วแต่
เอาสักครึ่งชั่วโมงเอาตอนเราจะอ่านสักครึ่งชั่วโมงนะโทษโทษโทษ
เจ้าของ
ผมลงคลิปหลายคลิปพร้อมกันไม่ได้เอ้ยขึ้นไปนอนชั้น2อยู่ไหนอะ อยู่ข้างนอกเหรอ
อยู่ที่หนึ่ง ใช่เปล่าวะที่ไหนเนี่ย ก็มีโต๊ะกินด้วยกินข้าวหน่อย
เฮ้ยเชี่ยเช้าเฉย
เออ เอาที่ไหน
เช้าเฉย
ที่ไหน ไปคุยกับใครไม่รู้เช้าเฉยเบย เฮีย
โอ้โห แล้วกูออกไงเนี่ยในประตู
อ้าว
กูยิ่งมึนทางอยู่เชี่ย
ตาถั่ว ไปไหม
ไม่ได้ตาโทหรอก อ๋อเจอแล้วมันไอ้นี้มันบังเอ้ยใครอ่ะน่ารักอ่ะจีบได้ไหม
ใครมีใครเนี่ย
จีบได้ไหม
มาดิมาดิมาดิ
ใครเอ่ย อุ้ยอุ้ย อะไรวะ
เอ้ย
โยฟง ยับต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 ับ
ทุกที่มันต้องมีอะไรโดขอหาของโดก่อน
ไปไป โอ้ยมันไม่มีหรอกเมืองนี่ไว้ผสมของหาของนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเฮ้ยไปหาไปผู้ดูพวกต้นไม้พวกนี้ดิมันอาจ จะเป็นของให้ก็ได้
ไป
ไป
ไปเมืองใหญ่ แต่เมืองใหญ่แล้ว
เมืองใหญ่อะดูแมปแป๊บแมป
ทางหน้านี่ นี่ไงเห็นแล้วเห็นเมืองเห็นตัวเมืองแล้ว
โทษทีนะ ถ้าเกิดคลิปมันตัดไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะเดี๋ยวเพราะว่ามันไอ้นี้มันเป็นไอ้นี้อยู่ของโปรแกรม Bodycam ผมไม่ใช่ของแท้ หาของแท้ยาก เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็ว
เอารอด้วยเชี่ย
นี่ของนักอะไรเนี่ย นักเวทไม่ใช่นี่ของเรา นั่นไงเจอแล้วนักดาบ
เชี่ยอะไรทำอะไรอยู่ไหนเนี่ย
นี่มันดาบใหญ่หรือเปล่าวะ ไอ้หอกหักนี่มันดาบใหญ่
อุ้ย อุ้ยฝึกยิงธนูแหละแหละแหละ กะ เฮ้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันมีให้ซื้อธนู
เงินเวทเดี๋ยว
ตรับตรับตรับ อีเยะ
ไหนอาจารย์เราเนี่ย
แม่งภาษาเองกับควายกินเลือด
อาจารย์เราอยู่ไหนอาจารย์เราอยู่นี่เหรอไม่ใช่
เราเป็นอาจารย์เราต้อง บาสอยู่สายอะไรเราเป็นสายธนูบาสสายอะไรส
อาจารย์ ไหนดาบ
ายดาบ
ดาบคู่
ก็หานี่ไงนักรบสายดาบ
ดาบคู่เปล่า
อันนี้มัน
นี่มันดาบเดียวไอ้บ้า
ดาบเดี่ยวกับดาบคู่งานเดียวกันนั่นแหละสายดาบเหมือนกัน
ช่างแม่ง
มันไม่มีแล้วขอเราสายธนูอยู่ตรงนี้
เนี่ย
ขอเราสายธนูอยู่ตรงนี้ภาพอาจจะเหล็กๆนิดหน่อยโทษทีนะครับ
ใช่เหรอวะ ธนูเหรอ คุยดิเฮ้ย
ก็คุยแล
พักเพื่อ้
วเนี่ยอย่าแบบ ไปตีมอนดีกว่า
ไปไปไปเร็ว
ผมเล่น
ไปที่ไหน
ผมจะตีมอนดีกว่าผมจะขึ้นเวลแหละ
ไป เข้าร้านค้าแบบ
ซื้ออะไรอ่ะมีเงินเหรอ เอางั้นรอ แม่งบักไก่เหี้ยธนูทะลุดิน
มี
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่มีสักบาท
แล้วไปทำไม
ไปดูก่อน
เฮ้ยเร็วไปตีมอน
ดูก่อนว่ามีอะไรขาย
เกมที่ผมเล่นไปครั้งแรกถ้าเกิดมีอะไรก็แนะนำหรือว่าโพสต์ได้นะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ช่วยหน่อยก็แล้วกัน
ดูก่อนว่ามีอะไรขาย
ขายของเบลบ
ตู้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยร้านขายยาร้านขายยา
ขายของได้
เฮ้ยไปดูร้านขายชุดเกราะ
อืมแล้ว
เปิด ไม่เปิดประตูบังกูด้วยนะ
โอ้ยอะไรน่าซื้อเลย
เฮ้ยน่ารัก
จริงๆก็ซื้อไม่ได้
อ๋อขายได้ด้วยเว้ยขายได้เว้ยขายได้
เฮ้ยอยู่ไหน
เฮ้ยเอาของมาขาย
เราไม่มีของขายเลยแย่งของเราหมดใช่ไหม
บ้า ธนู
แล้ว อัพ skill ไงวะ
อะไรเนี่ย ใส่ดิ เฮ้ยใส่ได้เว้ย
โอ้กด X
เฮ้ยได้ธนูใหม่เว้ยธนูใหม่
วางดาบใหญ่กับดาบคู่ ดาบใหญ่ดาบคู่เลือกอันไหนดี
SP5
ดาบใหญ่ดาบคู่เลือกอันไหนดี
มันต่างกันไหมเนี่ย
ดาบคู่
ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ดี ตอนอยู่ไหน
ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตอนนี้
ตีหมาแบงแบงบอแบงแบงตีหมาเนี่ยเกิดเป็นอะไรขึ้นหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเหี้ย
ไม่ค่อยอยากตีเท่าไหร่ เอ้ย เปิดประตูบ้านเขาแล้วต้องปิดด้วยอย่าลืม
ได้ธนูใหม่มา
แล้ว
แล้วมันก็ดีมีเงินกี่บาทเนี่ยดูเงินยังไงเนี่ย เพิ่งเล่นไม่รู้เรื่องเลย
นี่มันร้านอะไรนะบอกแล้วอย่าลืมปิดประตู
โอ้ มี0 บาท มี0 บาทออกจากร้านไงเนี่ยกดตัวบีโอเค บาสนี่ธนูใหม่ ธนูรักธรรมชาตินี่ไม่ขิงขิง
ฮะ
นี่
เอ๊ะ เอาไงวะ
อุ้ยมี skill ใหม่ด้วย ยิงโปร
ขายไงวะ
อ๋อช้าแล้วยิงในนัดเดียวอ๋อไปดูร้านขายเกาะดีกว่าดูร้านขายเกาะ
ขายไงขายไง ขาย อ๋อกดที่ขวากดที่ขวาหมดเลยตอนนี้ก็
เฮ้ยปิดประตูปิดประตูอย่าให้บาสเข้า
ซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดี
ประตู เฮ้ย เปิด
ซื้อขว
ไม่มีเบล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 
ดยา
เออนั่นไงประตูปิด
เจ๊งซื้อขวดยามาแล้ว
อ๋อมีตังค์เหรอ
มีทำไม ไปอยู่ใต้น้ำไหนน้ำมีน้ำอ่ะ ถังน้ำถุย
เฮ้ยร้านขายยาอยากได้อะอยากได้ เฮ้ยไปแล้วออกแล้วปิดประตูด้วย บอกเพื่อนเองนะแต่
ลืม
ร้านขายสัตว์มันขายไงวะไอเนี่ย
ไม่มี
อ๋อขายแล้วโอ้ได้กี่บาท40 ซีทำควยอะไรได้ไหม40 ซีเอาไปซื้ออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราซื้อล่ม41ซื้อเรือด้วย เอาให้รวยแต่ตับแตกเลยเฮ้ยแครอทนี่ให้อะไรแดกอ่ะเดี๋ยวซื้อไป
ฮะ ตลอดให้กระต่ายเอ้ยเอามาบ้างเอามาบ้าง ซื้อมาฝากหน่อย
ซื้อแล้ว1 อันมาซื้อดิ
โอ้ซื้อฝากก็ไม่ได้แล้วงบชิบหาย
ซื้อได้อันเดียว ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างนี้
เดี๋ยวเอาขวดเป่าไปด้วย
ไปเก็บของไปเก็บของฟรียังจะดีกว่าไหมเนี่ยเอา
โอเค เอาโอเคไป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 ไม่มีอะไรละ
เพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้ซื้อที
หู ของที่เราขายไปราคา44เลยเหรอ โอ้โห ช่างมันช่างมันไปไปไปเดี๋ยวค่อยมาหาของ
ไหนวะ
ไปหาของมาขายดีกว่า ภารกิจของเราตอนนี้คือขึ้นเรือกับหาของมาขายอยู่ไหนอ๋อ
ไหนวะ ไหน
อยู่ในร้านหาของขายดีโห
ก็หาไม่เจอ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปดูก่อนว่าอ่านมากี่นาทีละเอาเชี่ยมันแม่งมันไม่ให้ผมดูช่างมันไม่เป็นไรไปบัส
เจอ
เดี๋ยวคลิปมันตัดก็เดี๋ยวค่อยต่อมันก็ได้ มันตัดต่อเดี๋ยวค่อยตัดต่อทีหลังไป ไปไหนดี
เราเจอกระต่าย
ไหนกระต่ายกระต่ายมันแดกแครอทไหมฮะ เฮ้ยเราขอ
ไง ทางนี้
เฮ้ยม้าหรือว่ากระต่ายวะที่แม่งแดกแครอท
นั่นไงเต็มเลย อ่านอยู่ตรงนั้นเต็มเลย
ไหน
ไง
เรามีแครอทด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงถือแครอทก่อน
ไม่มีหรอก กระต่ายกระต่ายตัวแรกกระต่ายตัวแรก
แครอท นี่
กระต่ายตัวแรกของเรา
ถือแครอท บัส
แครอทแครอทเอาไหมแครอทแครอท
ถ้าเกิดมันบ้านี่กระต่ายบ้านแกดิถ้าเกิดมันอยากได้เดี๋ยวมันถ้าเกิดมันอยากได้เดี๋ยวมันจะโจมตีเรา
เอา
damage ต่ำจะตายไม่ต้องกลัว แล้วร้านทำไมมันต้องตั้งสูงยังวะให้กูปีนขึ้นไปอย่างเนี้ย
นี่มันแกะเอาเนี่ยโอ้เนื้อกระต่ายอะไรแวะ
นี่อะไรเนี่ยร้านอะไรเนี่ย ร้านนอนห้องนอนช่างมันไป ไปตีมอนได้แล้วเดี๋ยวค่อย
แต่แล้วนะ เก็บดอกไม้ที่เป็นหัวใจไม่ได้ทำไม
แบบนี้ไร้สาระเยอะละเอ้ยกินไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยนายกินไหม เฮ้ยนายกินไหม
อย่าเพิ่งขอลงน้ำแป๊บ
กินไหม
ลงน้ำก่อน
หมูกินไหมพริกอีก พริกกินไหม ช่างหัวแม่งไร้สาระเลย
โอ้ต้องเป็น
เร็วเฮ้ยเสือ เฮ้ยหมาเว้ยไอ้เหี้ย
นั่นมันหมา
ถ้าเกิดมันจะกินมันก็จะโจมตีเราเองอะเลยไปหาม้าดีกว่าไปเมื่อกี้เดินผ่านมามีม้าด้วย ไป
เอ้ยถ้าเกิดจะเลี้ยงถ้าเกิด
ดูแมป เมื่อกี้คลิปมันตัดไปละโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง
อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงที่กลางๆเดี๋ยวจุดมุ่งหมายเรา
ก็ดูแผนที่เอาเองดิ
จุดมุ่งหมายเรายังไม่มี ปะ
จุดมุ่งหมาย
ไหนๆก็มาแล้ว
จุดมุ่งหมายหาเวล
ไอ้นี่หน่อย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยของพวกนี้เก็บได้ด้วยเว้ย
เอ้ยแรงเก็บของ E E E R R E E E
โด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 ให้หมด
เอ้ย ตัวอะไรเก็บของ เอา E เหรอเก็บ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 จานโดมาหากันโอ้ยโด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 หมดเก็บเก็บให้หมด
เก็บเก็บเก็บ แล้วมันแดกได้ไหมวะ เฮ้ยเก็บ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 อันนี้สูงแล้วเว้ยอย่าไปอันนี้ประชาชนเขาอุตส่าห์ปลูก
เก็บให้หมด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  ทำไมเสียงนายมันแบบ เสียงเบาบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันไหมมันก็ปกตินะ ตรับตรับตรับ
หมดแล้วเหรออะไรไหม โอ้ยยังไม่หมดมี
โอ้โหคิดจะเอาหมดสวนเลยเหรอครับพี่น้อง
อ่าใช่
ไม่มีการไว้อะไรครับ เคยดูไหมไอคลิปนั่นน่ะที่ว่ามันเอาหุ่นไลกา
ไม่มีการอะไรแต่โดน
มันเอาหุ่นไลกาหุ่นไลกาก็เป็นหุ่นไลกาจริงๆนะมันเอาปืนลูกซองยิงกาตายเลย
มันไล่กาแต่มันไม่ได้ไล่คน
เฮ้ยเดี๋ยว
ถูกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยฟักทองของฟรีเก็บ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 
เอ้ยยังมีอีกอย่าแย่ง
ฟักทองฟักทองของข้า
เราหมด
ตรับตรับตรับ
ของเรา
ระบำตรับตรับลูกขี้แล้วพันเบลอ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 
อย่าแย่ง
เต็มกระเป๋าแน่เลยงานนี้ปลบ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 
โอ้ อุตส่าห์ปลูกมาตั้งนานอย่าแย่ง
มันเอาไปปรุงอาหารได้ด้วยไหมไม่รู้ใช่หรือเปล่าไม่เคยเล่นด้วย เอาหมดสวนนะไม่สนนะใครปลูก แต่เมื่อกี้ยังดีอยู่แม่งออกเตะเลย
เขาได้เยอะแยะ
เชี่ย
ไม่เอาไปทำโอ้ชิ้นสุดท้ายได้แล้วอย่าเพิ่งไปครับของก่อนครับได้
ไปหาที่ ครับได้เหรอขอตัว
ครับได้เลย
ไป ดูของ เด็กได้ไหม
ก็ลืมครับขวด อะไรวะลืมครับขวดไง
ครับไงวะบ้าสองไงดีครับไงอะ
กดตัวซีเลย
อ๋อซีย่อมาจากครับมึงคิดได้ดีมากเลย
แล้วนะ แล้วนะมันแล้วนะกดที่ซีอ่ะกดที่อันซีอ่ะแล้วมัน
ครับ
จะมีให้อยู่ โอ้กำลังครับโอ้โห
อันที่สี่
ทำได้เรื่อยๆ
ครับไงอะ อ๋อใช่นี่หนึ่งอันอันนี้ใช้แค่รอทโอ้เจ๋งครับแม่ง
เฮ้ยลืมซื้อไฟ บอสไฟซื้อยัง
ไฟยังไม่ได้ซื้อเลย ไม่เป็นไรใช้ของนายก็ได้
เออนั่น
ครับให้หมด ได้กินอร่อยงานนี้อร่อยแล้ว
เออเลย โอเคหมดแล้ว
ฟักทองนี่ครับควยอะไรได้บ้างวะ
เดี๋ยวเข้าเมือง แป๊บ
เลือดต้องใช้ขวดเปล่ากับอันนี้อ๋อ
เอ้ยเอ้ย
ต้องมีบล็อกไม้ด้วยนะ
เออเออ
เฮ้ยหน้าไม้
เดี๋ยวหา
อยากได้หน้าไม้
ซื้อไฟก่อน
ชุดเกาะใช้อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดูชุดเกาะที่ใช้อะไรแม่งไอ้เหี้ยนี่บัง อ๋อเส้นใยต้นไม้20 อันโอเค อันนี้คือเหี้ยอะไรไม่รู้อาหารก่อนแล้วกันช่างมัน เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังไป
เดี๋ยวเพิ่ง
เวลยังไม่ขึ้นเลยจะเวลขึ้นแล้วเนี่ยรีบไปเฮ้ยดอกไม้
ซื้อไฟก่อน ซื้อไฟก่อน
หัวใจเนี่ยเว้ย
รอซื้อไฟก่อนไม่ซื้อเดี๋ยวอันนี้ดาวเดี๋ยวตอนคุณมองไม่เห็นดาว
โอเค อยู่ไหนอะ อยู่ตรงแมปดิ
ก็อยู่ในเมืองเลย
อ๋ออยู่ไกลกว่าแมปอีกโอ้ ซื้อไฟอะไรซื้อไฟนี่เท่าไหร่ไฟนี่ประมาณเท่าไหร่ได้
ไม่รู้
เดี๋ยวถ้าเกิดซื้อเครื่องร่อนได้จะเป็นอะไรที่ดีมากเรือนี่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ อยู่ไหนอยู่ไหน
ตอนกลางคืนต้องใช้เครื่องร่อน กำลังหาอยู่
ช็อปแหลก คลิปนี้ต้องตั้งชื่อว่าช็อปแหลก
หรือว่าตัดก่อนดีกว่า
ช็อปแหลก ฮะ
ตัดก่อนดีกว่าก่อนที่จะไม่เป็นเวลาโคตัด
เดี๋ยวตัดก่อนนะครับให้พวกเราช็อปเสร็จก่อนพวกเราคงจะช็อปนานหน่อยแหละ เจอกัน เอากลับมานะครับโอ้โหกลับมาแม่งก็ตีมอนเลย เมื่อกี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ไปนั่งโดของ
โอเคของกู เหมือนเดิม
นี่ดูความแรงของธนู
ไหน กระจอกน่ะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเฮ้ยมาช่วยตีหมาหน่อยตีหมาช่วยยิงหมาหน่อย
มาแล้ว โอ้
ยิง
หัวแตก
อ๋อหมานี่ฝั่งเราอะนะ
หมาเข้าสีส้ม มาเดี๋ยวเพิ่ง
ไปหาม้าดีกว่าม้าแดกแครอทอะ
เออ มาบ้านตีเด็กแครอท
อ๋อก็มาบ้านกูนี่แหละแดกแครอทไป อุ้ยโดดอึ๊บโดดอึ๊บโดดอึ๊บโดดโอ้ยล่วงโอ้โหเลือดลดเลย
อันนึง ขอกินขนมก่อน กินขนมก่อนเพิ่มเลือด
ยำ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  ต้องไปนอนน่ะนอนจะได้เลือด
เพิ่มเลือดทีก็พอ โอเคหมดแล้วถ่ายแล้ว
โอ้ยลุกได้แล้วไปอย่าอู้ โอ้โห ตบเด็กเตะหมาฆ่าผู้หญิง
ดูทาง เดี๋ยวดูเฟซก่อนเฟซไปทางไหนเอาเฟซไปทางข้างหลังช่างแม่งขี้เกียจ
ช่างมันเราไม่ได้สนใจ quest
เพิ่งไปรับเฟซมาตะกี้
ก็ไปละเอาไป quest ก่อนก็ได้
ขี้เกียจโหดเกินไปสู้กับออก บวกเวลเท่าไหร่บวก1บวก2โยทางสบาย
โอ้ไป up เวลก่อนดีกว่า เอานะครับแล้วไปเจอคลิปหน้า
อันค้า
เอาเจอคลิปหน้าหรือว่าเล่นให้จบเลยแต่มันคงจะลงคลิปหน้านั่นแหละ
เร็วมานี่เร็ว
เอานะครับไปเจอคลิปหน้า see you again next time สวัสดีครับ